สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบบันทึกการเข้าออกของบริษัทนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ อยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบหรือว่าอยากจะจ้างงานนะครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบบันทึกการเข้าออกของบริษัทนะครับ โดยมีฟีเจอร์พิเศษนิดนึงก็คือเราสามารถใช้บัตรประชาชนนะครับ อ่านบัตรจากคนเข้ามาเข้าบริษัทเราได้นะครับ แล้วก็สามารถปริ้นใบเข้าออกได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะปริ้นใบเข้าออกเหมือนบริษัท บางบริษัทนะครับก็จะมีใบเข้าออกนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราก็ล็อกอินแอดมินเข้ามาก่อน แอดมินเนี่ยอาจจะเป็น เอช อาร์ หรือว่าจะเป็น front หรือประชาสัมพันธ์นะครับ หรือตำแหน่งไหนก็ได้ครับที่ต้องดูแลเรื่องคนที่เข้าออกนะครับ หรือว่าการนัดหมายของบริษัทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเมนูครับ บันทึกเข้าคนเข้านะครับ บันทึกคนออก นะครับ คนออก การนัดหมาย นะครับ การนัดหมาย ประเภทของการเข้าบริษัทครับ เช่น มาประชุม มาธุระ มาซื้อขาย มาเจรจานะครับ เราสามารถ กดเพิ่มประเภทจากตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีจัดการผู้ใช้งานครับ ก็คือมีแอดมิน แล้วก็มีรปภ นะครับ คนที่ดูแลการเข้าออก ต่อมาก็เป็นรายงานครับ เป็นรายงานแบบนี้ขึ้นมา คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จัดการการนัดหมายครับ มันจะอาจจะมีการนัดหมายหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ สมมติว่ามีการนัดหมายเข้ามานะครับ เราก็เพิ่มการนัดหมาย ใส่ชื่อนามสกุลคนที่นัดหมายครับ กรอกรายละเอียดให้ครบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทของการนัดหมายนะครับ สมมติว่ามาส่งเอกสารนะครับ นัดหมายคือวันนี้เลยที่ทำคลิปนะครับ สมมติว่านัดไว้คือแปดโมงครึ่งนะครับ ก็กรอกวัตถุประสงค์กับหมายเหตุเข้าไปให้เรียบร้อย เนี่ยตรงนี้ครับก็จะมีชื่อผู้ติดต่อครับว่าเข้ามาหาใครนะครับ อันนี้คือเป็นการนัดหมายนะครับ ก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาครับว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมีการนัดหมายหนึ่งหนึ่งคนนะครับนี่ เห็นไหม หนึ่งคนตรงนี้ ตรงสถานะรอยืนยันนะครับ เราจะ เปลี่ยนสถานะหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่วิธีการใช้ครับ อาจจะแบบ อ๋อมีการนัดหมายนะ หาคุณคนนี้นะครับ สมมติว่ามีการยืนยันแล้วก็กด แก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ครับว่าสถานะเนี่ยคือยืนยันแล้ว นะครับว่ามาจริงอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าจะไม่จะไม่เปลี่ยนสถานะก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีการใช้งาน พอมีการนัดหมายแล้วเนี่ย วันนี้เห็นไหมครับ จะขึ้นมาครับว่าวันนี้มีการนัดหมายหนึ่งอัน ครับ นี่คน ใช้งานนะครับ ก็มาดูว่าเฮ้ยวันนี้มีใครนัดหมายเราเข้าบริษัทบ้างไหมอะไรอย่างนี้ครับ ก็เอาไว้จดการนัดหมายได้นะครับ ตรงหน้าประเภทการนัดหมายครับ ก็จะขึ้นมาครับว่า ประเภทแต่ละประเภทนะมีคนนัดหมายมาแล้วกี่ครั้ง นะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาแล้วกี่คน นะครับ มีการเก็บสถิติไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ก็เข้า user ของรปภครับ ก็คือคนที่ดูแลหน้าประตูนะครับ ผมจะเข้า user ของรปภนะครับ พอเข้า user ของรปภแล้วเนี่ย ก็จะเห็นแค่นี้ เห็นไหมครับ เมนูก็จะเห็นแค่นี้ครับ คราวนี้เราไปที่เมนูที่บันทึกคนเข้าครับ เห็นครับ พอบันทึกคนเข้าแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้ากรอกข้อมูล เห็นไหมเต็มไปหมดเลย นะครับ มีหน้ากรอกข้อมูล ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ โดยที่ไม่มีการนัดหมาย ถ้าเราไม่อยากจะกรอก เองนะครับ ชื่อนามสกุลบัตรประชาชนอย่างเงี้ยไม่อยากกรอกเองนะครับ ก็ใช้วิธีการใช้เครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับ อ่านได้เลยนะครับ มีมีวิธีกรอกแบบสองสามวิธีนะครับ ก็คือกรอกเอง ใช้บัตรเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับเสียบแล้วอ่านได้เลย หรือว่าจะเป็นการที่ใช้การนัดหมายในวันนี้เห็นไหมครับสมมติว่าผมใช้การนัดหมายวันนี้นะครับ ว่ามีการนัดหมายเข้ามา รปภก็จะกดไปที่การนัดหมายวันนี้ครับ คลิกไป ปุ๊บ เห็นไหมข้อมูลจะเข้ามาเลยครับตึ๊ดๆๆเข้ามาเลย เหลือแค่ใส่คำนำหน้า นะครับ แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ แต่ผมจะกรอกเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ แล้วก็เลือกบัตรครับว่าเป็นบัตร Visitor ใบไหนครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วครับ ก็กดบันทึกข้อมูล นะครับ ก็กดบันทึกข้อมูลได้เลย เห็นไหมครับ พอกดบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขึ้น ชื่อบริษัท เป็นบัตรผู้เยี่ยมนะครับ มาหาใครครับ เนี่ยคนนี้บริษัทนี้มาหาคนนี้ เพื่อประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะมี ลงชื่อเจ้าหน้าที่รปภนะครับ แล้วก็ให้คนออกเซ็นชื่อออก จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย เหมือนบริษัทจริงๆเลยนะครับ นี่คือตอนที่พิมพ์ใบนะครับ เวลาพิมพ์ใบก็อาจจะใช้เครื่องปริ้นแบบแปดสิบนะครับ นี่ครับจะเป็นใบนี้นะครับเครื่องปริ้นแบบแปดสิบ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นตรงรายงานครับว่า มีคนยังอยู่ในบริษัทหนึ่งคนนะครับ ยังไม่ได้ออก นะครับ ยังไม่ได้ออก อ่าสมมติว่าเรา search จากวันนี้ถึงวันนี้นะครับ กด ดูรายงานนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาวันนี้หนึ่งคน แล้วก็อยู่ในบริษัทหนึ่งคนยังไม่ได้ออกนะครับ จะแจ้งเตือนตรงนี้ คราวนี้สมมติว่าเขาจะออกแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่บันทึกออกนะครับ พอเข้ามาที่ที่บันทึกออกก็จะเห็นว่า อ๋อ นี่ไงนายคนนี้ครับ บัตร V ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ครับ บัตร V ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็น่าจะออกแล้วนะครับ เข้ามาประมาณกี่นาทีนะครับ จะมีเวลาบอก เรากดบันทึกออกครับ เขาบอกว่าออก อาจจะเห็นว่าเหตุการณ์ปกติ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วกดบันทึกการออกครับ มันก็จะไม่มีแล้วนะครับ หายไปแล้ว พอกลับไปที่หน้าหลัก ที่รายงานตรงนี้ก็จะหายไปแล้วครับว่านัดหมายวันนี้หนึ่งคนในบริษัทอะไม่ออก ไม่มีใครอยู่แล้วครับ ออกไปหมดแล้วนะครับ พอไปที่รายงานก็จะเห็นนะครับ ตรงรายงานก็จะมีกราฟขึ้น มีการเข้าเยี่ยมเนี่ยมีกี่ครั้งกี่คนนะครับ คนที่มาเยี่ยมบ่อยสุดกี่คนนะครับ ก็จะมีรายงานตรงนี้นะครับ ให้ใช้ แล้วก็สามารถ Export มาเป็น Excel ได้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ อ่า ตัวที่บันทึกการเข้าออก อ่า นะครับ เข้าบริษัทสำหรับคนที่อยากซื้อตัวระบบนะครับ ซื้อโค้ด อยากเรียนเขียนวิเขียนโปรแกรมหรืออยากจ้างทำระบบนะครับ ก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ